สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆห้องหมีภูทุกคนเลยนะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนค่ะเด็กๆค่ะ เจ้าโอไมครอนนี้นะคะ ก็เป็นเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ชนิดหนึ่งนะคะ ที่แพร่หลายมาจากแอฟริกาใต้เลยค่ะเด็กๆ ซึ่งมันจะเข้าสู่ร่างกายแล้วก็แพร่กระจายได้เร็วมากนะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเด็กๆมีวิธีการป้องกันนะคะ แล้วก็ระมัดระวังตัว เด็กๆก็จะไม่เป็นแล้วก็ไม่ติดเจ้าโควิดเชื้อพันธุ์ใหม่นี้นะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูใบงานนะคะ การทำใบงานในหน่วยโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนกันนะคะ เรามาดูกันว่าเจ้าตัวเชื้อโควิดตัวเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เด็กๆ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าโอไมครอนนะคะ เด็กๆคะ ในใบงานหน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพนะคะ ตามจินตนาการ แต่ก่อนที่จะระบายสีภาพตามจินตนาการ เด็กๆจะต้องมารู้จากกับชื่อนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษของเจ้าตัวโอไมครอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว O ค่ะเด็กๆ O ต่อไปค่ะ M I C R O N นะคะ นี่คือชื่อของเจ้าตัวเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อโอไมครอนนะคะ โอไมครอนนี่เองเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว O วงกลมอย่างนี้เลยค่ะ O ต่อไปค่ะ M ค่ะ ลากขึ้น ลง ขึ้น ลง เป็นตัว M นะคะ ต่อไปตัว I ค่ะ ขีดข้างบน ลากลงมา ขีดข้างล่าง ต่อไปตัว C ค่ะ ขึ้นตรงนี้นะคะ โค้งมา ต่อไปตัว R ค่ะ ลากลงก่อนนะคะ ขีดข้างบน โค้งเข้า เตะขาออกนี้เลยค่ะ ต่อไปตัว O วงกลม เหมือนวงกลมเลย และตัวสุดท้ายค่ะ คือตัว N ลากขึ้น เฉียงลง แล้วก็ลากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือตัวโอไมครอนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ระบายสีเจ้าตัวเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ใบงานในหน้าแรก เดี๋ยวเราไปดูใบงานในหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ใบงานในหน้านี้นะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยทำเครื่องหมายถูกนะคะ ทับภาพนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดการติดต่อนะคะ เจ้าตัวเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้นะคะค่ะวิธีการป้องกันก็คือนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละภาพกันเลยนะคะภาพแรกค่ะภาพแรกเป็นการล้างมือด้วยเจลล้างมือนะคะค่ะภาพที่2นะคะเป็นการนั่งห่างกันนะคะประมาณ1เมตรนะคะแล้วก็ภาพที่3เนี่ยเป็นภาพการซื้ออาหารนะคะแล้วก็ภาพที่4เป็นการใส่แมสแล้วก็ภาพที่5เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันทีนี้เขาบอกว่าแล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะไม่ติดเจ้าตัวเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะภาพแรกนะคะเป็นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีผ้าแมสแบบนี้รับรองว่าถ้าเด็กๆปฏิบัติแบบนี้ไม่ติดแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นภาพนี้เด็กๆก็ขีดถูกได้เลยค่ะลากลงมาก่อนแล้วก็หางยาวค่ะต่อไปการเว้นระยะห่างนะคะไม่นั่งใกล้กันนะคะก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ขีดถูกเลยค่ะค่ะต่อไปอันนี้นะคะเป็นการรวมตัวในการน่าจะมาซื้อของนะคะอันนี้ก็คือเด็กๆไม่ใส่แมสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้เด็กๆก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายถูกนะคะเพราะว่าถ้าทำเด็กๆปฏิบัติตนแบบนี้เด็กๆอาจจะเสี่ยงในการติดเจ้าเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้ได้นะคะต่อไปค่ะใช้หน้ากากอนามัยนะคะปิดนะคะไม่เวลาเราจะสนทนาหรือพูดคุยกับคนอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้ขีดถูกเลยค่ะและภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพการทำกิจกรรมน่าจะเป็นการเล่นลีลีข้าวสารนะคะแต่ว่าเด็กๆดูสิไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะปิดหน้ากากอนามัยปิดไว้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเสี่ยงนะคะต่อการติดเจ้าตัวเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำไมคะก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายนะคะเด็กๆก็ทำเครื่องหมายก็คือ1ล้างเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างแล้วก็ใส่ผ้าหน้ากากอนามัยนะคะแค่นี้เองนะคะค่ะเสร็จแล้วค่ะใบงานทั้ง2ใบนะคะเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเจ้าตัวเชื้อไวรัสนี้นะคะแล้วก็วิธีการป้องกันเด็กๆคะล้างมือบ่อยๆนะคะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างรับรองเด็กๆจะไม่ติดเจ้าตัวเชื้อไวรัสนี้แน่นอนค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการทำใบงานนะคะคุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ